ครูนกยูงนะคะเป็นมนุษย์เงินเดือนนะคะ เป็นมนุษย์เงินเดือนนะคะที่เข้ามาสู่โลกออนไลน์ได้ยังไงนะคะ ตรงนี้หลายๆคนก็อาจจะ เดี๋ยวสักครู่นะคะ หลายๆคนก็อาจจะ สงสัยไหมคะ สักครู่นะคะ หลายๆคนก็อาจจะสงสัยนะคะว่าทำไม ครูนกยูงออกมาทำออนไลน์นะคะออกมาทำออนไลน์เพราะอะไรมีงานทำอยู่แล้วนะคะ ครูนกยูงนะคะเคยมีปัญหานะคะทางด้านการเงินนะคะ มีปัญหาทางด้านการเงิน และ เป็นหนี้บัตรเครดิตนะคะ มาหลายปีมากเลยนะคะมากกว่า10 ปี นะคะ ใครในที่นี้คะที่ เคยเป็นหนี้คะใครเคยเป็นหนี้บัตรเครดิตบ้างนะคะกดหนึ่งมาให้ครูนกยูงหน่อยค่ะใครเคยเป็นหนี้บัตรเครดิตเหมือนครูนกยูงบ้างนะคะ ค่ะ ค่ะ และใครที่ไม่เคยเป็นหนี้ บัตรเครดิตหรือว่าหนี้นอกระบบหรือหนี้อะไรก็แล้วแต่ใครที่ไม่เคยเป็นหนี้เลยนะคะกด2มาให้ครูนกยูงด้วยนะคะ ค่ะใครเข้ามาแล้วนะคะก็ พิมพ์ชื่อเล่นไว้ให้ครูนกยูงหน่อยนะคะเพื่อที่เราจะได้รู้จักกัน นะคะ สำหรับครูนกยูงนะคะเมื่อก่อน เคยเป็นหนี้บัตรเครดิตนะคะ และ วันนี้สามารถที่จะปิดบัตรเครดิตได้นะคะ ปิดบัตรเครดิตได้ยังไง มันมีอะไรทำให้ครูนกยูงเนี่ยสามารถที่จะปิดบัตรเครดิตได้ เพราะเมื่อก่อนไม่เคยนะคะไม่เคยที่จะใช้หนี้ไม่เคยที่จะปิดหนี้ได้เลยนะคะแต่วันนี้นะคะ มีวิธีที่จะ ทำให้เราเนี่ย ปิดบัตรเครดิตได้ยังไงนะคะ ค่ะถ้าใครนะคะ พร้อมนะคะก็กด1มาเลยค่ะนะคะ ครูนกยูงคิดว่าหลายๆคนนะคะก็จะมีปัญหาที่แตกต่างกันออกไปนะคะไม่ว่าจะเป็นหนี้ หรือทางด้านการเงินหรือว่าจะเป็นทางด้าน ความสัมพันธ์นะคะหรือจะเป็นทางด้านการงาน อาจจะมีปัญหาแตกต่างกันนะคะแต่วันนี้ ครูนกยูงจะมายกตัวอย่าง การที่เรามีปัญหาเกี่ยวกับทางด้านการเงิน ทางด้านการเงินของเรานะคะครูนกยูง เมื่อก่อนไม่เคยคิดที่จะ ออกมาทำออนไลน์เลยนะคะเพราะว่าเป็นคนที่พูดไม่ได้พูดไม่เก่งแล้วก็พูดไม่รู้เรื่องนะคะ พูดไม่เก่งพูดไม่รู้เรื่องแล้วก็เป็นคนขี้อายมากๆนะคะไม่กล้าที่ออกมาหน้ากล้องเลยนะคะ แต่วันหนึ่งนะคะเจอวิกฤตมากที่ เป็นหนี้บัตรเครดิต แล้วก็ ไม่มีทางออกไม่มีทางเลือกนะคะเครียดมากนะคะ ก็เลยทำให้ครูนกยูงเนี่ยออกมาทำออนไลน์นะคะโดยที่เข้าไปเรียนครั้งแรกเนี่ย เข้าไปสัมมนานะคะทุกคน ไปสัมมนาที่ กรุงเทพนะคะไปสัมมนาอยู่2 วัน นะคะ2 วัน และสิ่งที่ได้นะคะก็คือกลับมานะคะ มา ทำวินัยกับตัวเอง มาปรับเปลี่ยนนิสัยใหม่ของตัวเองนะคะจากที่ไม่เคยออมเงินนะคะจากที่ไม่เคยจัดการเรื่องเงินได้เลยนะคะก็เลย กลับมา หลังจากที่ไปเรียนรู้มาแล้วนะคะหลังจากที่ไปสัมมนามาแล้วก็เลยกลับมาปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนิสัยตัวเองใหม่นะคะโดยเฉพาะเรื่องการใช้เงินนะคะ ใครมีปัญหาแบบครูนกยูงบ้างก็ คอมเมนต์มา แบ่งปันกันได้นะคะเพราะตรงนี้นะคะมันมีหลายคนมากๆที่ติดปัญหาตรงนี้แล้วก็ ไม่สามารถที่จะ ปิด บัตรเครดิตได้นะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ชื่อคุณอะไรเอ่ยพิมพ์ชื่อเล่นให้ครูนกยูงหน่อยค่ะ นะคะ นั่นแหละค่ะ วันนั้นครูนกยูงก็เลยตัดสินใจไปเรียนนะคะพอกลับมา ก็มา ทำการออมเงินนะคะทุกคนจากที่ไม่เคยออมเงินเลยนะคะกลับมาออมเงินกลับมาหยอดกระปุกนะคะวันละเหรียญ10 บาทนะคะเหรียญ10 บาทครูนกยูงก็หยอดกระปุกวันละ10 บาท20 บาทนะครับ ชื่อหนูครับ สวัสดีค่ะยินดีที่ได้รู้จักนะคะค่ะยินดีต้อนรับนะคะ เพจครูนกยูงสั่งจิตพิชิตเป้าหมายนะคะก็ติดตามครูนกยูงได้นะคะมีที่ YouTube ด้วยนะคะชื่อครูนกยูงสั่งจิตพิชิตเป้าหมายเช่นกันนะคะ เป็นการสอนเกี่ยวกับ mindset นะคะเกี่ยวกับทางด้านการเงินต่างๆนะคะถ้าใครอยากสนใจนะคะก็ติดตามครูนกยูงไว้นะคะที่เพจ Facebook ด้วยนะคะ ที่เพจ Facebook ด้วยเพจครูนกยูงสั่งจิตพิชิตเป้าหมายเช่นเดียวกันนะคะ ครูนกยูงก็มีปัญหาเรื่องนี้เลยค่ะเรื่อง การเงินนะคะ กำลังศึกษาวิธีออมเงินครับค่ะค่ะ การที่เราจะออมเงินนะคะ เราต้องเริ่มจากวิธีคิดของเราก่อนค่ะว่า เราจะออมเงินเพื่ออะไรนะคะมันต้องตั้งเป้าหมายก่อนนะคะ เราต้องตั้งเป้าหมายก่อนนะคะว่าเราจะออมเพื่ออะไรนะคะ ครูนกยูงเนี่ย ตั้งเป้าว่าอยากจะ ปิด บัตรเครดิตนะคะเพราะว่า คือเขาเคยนะเขาโทรมาตามเราอะที่ทำงานนะคะ เวลาเราอยู่ที่ทำงานแล้วก็โทรศัพท์มาตามหนี้เราอะ เรารู้สึกแบบ อายเพื่อนนะคะอายเพื่อนบอกตรงๆเลยว่าอายเพื่อนที่ทำงานนะคะ เขาก็โทรมาโทรมานะคะวันละหลายสิบรอบเลย ครูนกยูงก็เลยตัดสินใจตรงนั้นค่ะว่า ฉันจะปิดบัตรเครดิตให้ได้เลยภายในระยะเวลานะคะ ไม่นานนะคะทุกคน ก็เริ่มจากวิธีคิดของเราก่อนเราตั้งเป้าหมายให้ชัดเจนนะคะว่าเราจะออมเงินเพื่ออะไรนะคะพอหลังจากวันนั้นครูนกยูงก็เริ่มออมค่ะออม ภายในระยะเวลา3 เดือนนะคะ ก็ สามารถที่จะเอาเงินไปปิดบัตรเครดิตได้นะคะทุกคน นะคะถ้าใครนะคะอยากจะมีผลลัพธ์แบบนี้นะคะ ก็ลองทำ ตามครูนกยูงได้หรือว่าไปเรียนที่ YouTube นะคะทุกคน มันจะมีวิธีที่ละเอียดเลยนะคะว่า มีวิธีอะไรบ้างที่เราจะ ปิดบัตรเครดิตได้นะคะ ก็เดี๋ยวจะบอกครูนกยูงจะบอกคร่าวๆก็แล้วกันนะคะว่า เริ่มจากการออมเงินนะคะออมเงิน วันละกี่บาทก็ได้แล้วแต่เราจะมีออมเงินจากรายได้นะคะ จากรายได้ที่เรามี รายได้ของมนุษย์เงินเดือนนะคะก็คือเงินเดือนของครูนกยูงเนี่ย มันก็มีเดือนละครั้งครูนกยูงก็เอามาแบ่ง ออกมาออม6กระปุกนะคะเป็นการออมแบบซิกจานะคะของ นักคิดและนัก ธุรกิจ ชื่อ T. Harv Eker นะคะ การออมแบบนี้จะทำให้ ครูนกยูงเนี่ยสามารถที่จะบริหารจัดการเงินได้ดีขึ้นมีเงินเก็บ มีเงินให้พ่อแม่นะคะทุกคน จากที่ไม่เคยให้เงินพ่อกับแม่เลยนะคะ ครูนกยูงนะเอาเงินไปให้พ่อกับแม่แบบ ท่านแบบน้ำตาคลอเลยนะคะทุกคน ถึงจะเป็นเงินไม่เยอะนะคะแต่ เวลาเราเอาไปให้ท่านเนี่ย เราก็รู้สึกภูมิใจนะคะแล้วพ่อกับแม่ของเรานะก็รู้สึกภูมิใจเช่นเดียวกันนะคะ จำนวนเงินไม่สำคัญนะคะทุกคน จำนวนเงินที่เราเก็บเราออมเนี่ยไม่สำคัญนะคะเพียงแต่เราสร้างนิสัยในการออมนะคะสร้างนิสัยในการออมของเราให้เป็นนิสัยนะคะ ครูนกยูงออมตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะทุกคนทุกวันนี้ก็ยังออมอยู่ นะคะ และเรา มีเป้าหมายว่าจะปิดบัตรเครดิตเราก็ปิดได้นะคะ สาเหตุที่ครูนกยูง มีปัญหาทางด้านการเงินนะคะก็คือการที่เราใช้เงินแบบ ไม่รู้จักการบริหารจัดการเงินนะคะ ซื้อของนะคะซื้อของที่มัน เสื้อผ้า ซื้อของ ซื้อเสื้อผ้านะคะหรือว่าเป็น เครื่องสำอางนะคะสำหรับผู้หญิงก็จะชอบซื้อเรื่องแบบนี้นะคะซื้อตลอดเวลานะคะแต่เมื่อวันหนึ่งนะคะเรามีปัญหา เรื่องการเงินนะคะ คือไม่อยากเป็นหนี้แล้วอ่ะคือกู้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 จนไม่อยากจะเป็นหนี้แล้วนะคะก็เลยทำให้เราเริ่มต้นใหม่นะคะจัดการกับการออมเงินนะคะ ซึ่งตรงนี้ทุกคนก็สามารถที่จะทำได้นะคะ มันจะมีอะไรบ้างนะคะที่จะทำให้เราออมเงินได้นะคะ จะมีการออมเงินนะคะการทำบัญชีรายรับรายจ่ายนะคะทุกคน ใครที่เคยทำบัญชีรายรับรายจ่ายบ้างคะ ใช่ค่ะโอเคนะคะลองทำดูนะคะ ค่ะถ้าใครนะคะที่ ทำแบบครูนกยูงได้นะสามารถปิดบัตรเครดิตได้เลยนะคะจริงๆลองไปทำดูนะคะ เราไม่ใช่ว่าแค่ออมนะคะ เราจะต้องหารายได้เพิ่มด้วยนะคะทุกคน เราก็จะหารายได้เพิ่มด้วยมีอะไรบ้างที่เราจะพอทำได้นะคะ อันดับแรกก็คือของครูนกยูงนะครูนกยูงก็มี ความรู้ทางด้านการทำอาหารนะคะการทำ ขนมนะคะครูนกยูงก็ ทำขนมขาย นะคะขายแบบออนไลน์นี่แหละค่ะ ขายแบบออนไลน์แล้วก็ คือถ้าใคร ต้องการที่จะซื้อ อาหารของเราเนี่ยเราก็ถึงจะ เขาเรียกอะไร pre-order ใช่ไหมคะรับออเดอร์มาก่อนเราค่อยมาทำอะไรแบบนี้นะคะซึ่ง สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะชื่ออะไรคะพิมพ์ชื่อเล่นให้ครูนกยูงหน่อยค่ะ ค่ะนะคะเราก็หารายได้เพิ่มจากสิ่งที่เรามีนะคะสิ่งที่เรามีคืออะไรสิ่งที่เรามีก็คือเราทำอะไรเป็นอยู่แล้วนะคะ ครูนกยูงเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ย ต้องมีความเก่งกาจในอะไรสักอย่าง นะคะมีความรู้ที่ติดตัวมาอยู่แล้วนะคะอะไรก็แล้วแต่ที่เราสามารถที่จะ เอาออกมานะคะ เพื่อที่จะเป็นการขายนะคะอย่างครูนกยูงก็ทำเป็นหลายอย่างเลยนะคะทำขนมหวานนะคะ ชื่อป้ากุ้งค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะป้ากุ้งค่ะ ค่ะครูนกยูงก็ดีใจมากๆเลยนะคะที่หลายๆคนเข้ามา ในไลฟ์ครูนกยูงนะคะเพราะว่า จริงๆแล้วครูนกยูงตั้งใจเลยค่ะว่าอยากจะนะคะ อยากจะ มีวิธีการให้หลายๆคนที่ติดปัญหาเรื่องหนี้นะคะบัตรเครดิตนะคะ คือเราเริ่มจากการใช้หนี้บัตรเครดิตที่มีดอกเบี้ยสูงๆก่อนนะคะทุกคน เริ่มจากการออมของเราถ้าเราออมเราก็จัดการกับ การที่สร้างรายได้เพิ่มนะคะเราก็จะมีเงินออมมากยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็ การทำบัญชีรายรับรายจ่ายเราก็จะต้องทำด้วยนะคะเพราะว่าการทำบัญชีรายรับรายจ่ายจะทำให้เรารู้ว่านะคะ เราได้จ่าย เงินออกจากรายรับของเราเนี่ย คือเราจ่ายออก ไปตรงส่วนไหนนะคะเราก็จะรู้เลยค่ะว่าสิ่งไหนที่มันไม่จำเป็นนะคะเราก็จะรู้ว่าช่องทางการไหลออกของเงินของเราเนี่ย มันออกจากทางไหนบ้างนะคะบางทีนะครูนกยูง เป็นคนติดกาแฟนะคะ ค่ะขอบคุณมากค่ะเป็นคนที่ติดกาแฟมากๆนะคะก็กินกาแฟวันละหลายแก้วมากเลยค่ะ 4-5 แก้วนะคะซึ่งตรงนั้นนะคะเราสามารถที่จะลดลงได้ไหมคะ ครูนกยูงก็เริ่มจากการลด กาแฟของเราลงนี่แหละค่ะจากที่4แก้วนะคะก็ค่อยๆลดลงมาแล้วก็เอาเงินที่เราเก็บค่ากาแฟนั่นแหละค่ะมาหยอดกระปุกค่ะ ซึ่งเดือนหนึ่งมันก็หลายบาทอยู่นะคะ ค่ะเราค่อยๆเก็บนะคะค่อยๆเก็บทีละนิดละนิดนะคะ มันจะทำให้เรานะมีนิสัยรักการออมนะคะถ้าเมื่อไหร่ที่เราหาเงินได้มากยิ่งขึ้นนะคะ เราก็ยิ่งจะอยากมีเงินเก็บมากยิ่งขึ้นนะคะจริงไหมคะทุกคนนะคะจากเมื่อก่อนครูนกยูงเก็บแบงค์20นะคะแต่วันนี้นะคะ อยากจะเก็บแบงค์สีแดงแบงค์ร้อยนะคะแบงค์500อะไรแบบนี้นะคะ ซึ่งเรายิ่งมีเงิน รายได้เข้ามามากเท่าไหร่นะคะเราก็ยิ่งอยากจะเก็บมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะถ้าเราสร้างนิสัยตรงนั้นได้นะคะเราจะ มีความ เขาเรียกอะไร คือเราจะต้องทำทุกวันนะเป็นนิสัยนะคะคือนิสัยของเราจะทำให้เรานะคะ จริงๆแล้วนะคะ นิสัยของเราจะทำให้เรา มีพลังงานนะคะมีพลังงานที่จะอยากจะเก็บเงินนะคะรายได้ช่องทางไหนเนี่ยเราก็อยากจะเก็บนะคะ และสิ่งที่เราเคยฟุ่มเฟือยเราก็จะรู้จักลดลงนะคะ นั่นแหละค่ะมันจะสร้างนิสัยในการสร้างเงินเก็บเงินออมของเราได้นะคะเงินออมของเราเนี่ย ไม่ใช่ว่าจะใช้จ่าย ในช่องทางเดียวนะคะ หลายคนอาจจะงงอ่ะครูนกยูงก็งงอ่ะอธิบายใหม่แล้วกันนะคะคือถ้าเราเก็บเงินนะคะ มันก็จะมีหลายกระปุกใช่ไหมคะ ถ้าเราจะเก็บเงินไว้นะคะกระปุกหนึ่งเราก็เก็บไว้เพื่อการใช้จ่ายในชีวิตประจำวันนะคะ การกินการใช้การอยู่นะคะ การ ค่าน้ำค่าไฟนะคะหรืออาจจะเป็นค่างวดรถอะไรตรงนี้เราก็เก็บออมไว้สักประมาณ 50% ของรายได้ทั้งหมดของเรานะคะ และก็อีกส่วนหนึ่งเราก็จะเก็บไว้เป็น ค่าเรียนรู้ของเรานะคะ 10% จากรายได้ของเรานะคะเก็บไว้เพื่อการเรียนรู้เพื่อพัฒนาตัวเองนะคะและอีกกระปุกนึงเราก็จะเก็บไว้เพื่อ การ ให้กับตัวเองนะคะ ให้กับตัวเองยังไงหมายถึงว่าถ้าเรา เก็บเงินตรงส่วนนี้เราก็ต้องเอามาเปย์ตัวเองเขาเรียกว่ากระปุกเพย์นะคะเพื่อที่จะเอามาซื้อหรือมาเติมเต็มให้กับตัวเองเพราะว่าเราหาเงินมาได้ทั้งเดือนเนี่ยคือเราทำงานหนักเหนื่อยมากนะคะเราก็จะต้องซื้อให้ตัวเองบ้างนะคะ อะไรที่เราอยากกินเราก็ต้องไปซื้อให้เรามีความสุขกับการกินนะคะหรืออาจจะไปซื้อเสื้อผ้าที่เราชอบหรืออาจจะไปดูหนังหรืออาจจะไปสปาอะไรพวกนี้นะคะในสิ่งที่เราชอบเราจะต้องเก็บเงินส่วนนี้ไว้เพื่อตัวเองด้วยนะคะ แล้วก็อีก 10% เราก็เก็บไว้เพื่อ ลงทุนระยะยาวนะคะลงทุนกับกองทุนหรือว่าฝากประจำนะคะดอกเบี้ยสูงอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ และก็แบ่งอีก 5% นะคะไว้เพื่อ แบ่งปันเพื่อการให้เพื่อการกุศลนะคะ และตรงนี้เองนะคะจะทำให้เรานะคะมีวินัยในการออมมากยิ่งขึ้นนะคะ ครูนกยูงก็ไม่ได้เป็น มนุษย์เงินเดือนที่มีเงินเก็บมากมายนะคะเพิ่งจะมีเงินเก็บในยุคช่วงนี้เองนะคะช่วงที่อายุเยอะแล้วนะคะ จริงๆแล้วครูนกยูง ไม่เคยเก็บเงินเลยค่ะทุกคนใช้ชีวิตแบบ เขาเรียกอะไรอ่ะ คือใช้ชีวิตแบบไปวันๆจริงๆนะคะ ซึ่ง รู้สึกเลยค่ะว่าใช้ชีวิตแบบ คือไม่ได้ดูแลตัวเองด้วยนะ คือใช้ชีวิตไปวันๆจริงๆ ไม่ได้ดูแลตัวเองด้วยเพราะว่าเป็นหนี้นะคะเป็นหนี้บัตรเครดิตนะคะ คือใช้จ่ายออกไป เราก็เป็นหนี้ไปเรื่อยๆนะคะนั่นแหละค่ะมันทำให้เราไม่ได้ออกจากวงจรหนี้สักทีนะคะ และวันนี้ก็เลย ค่ะนะคะก็เลยอยากจะ มาแบ่งปันนะคะว่าถ้าเราสามารถที่จะจัดแจงกับการเงินของเราแบบนี้แบบนี้แบบนี้นะคะเราจะ มีความสุขมากๆนะคะกับวันนี้นะคะ ครูนกยูงก็ปิดบัตรเครดิตได้แล้วเนี่ยเป็นเวลา ก็หลายเดือนแล้วนะคะหลายเดือนแล้วแล้วก็ เก็บเงินส่วนหนึ่งไว้เพื่อเรียนรู้เพื่อพัฒนาตัวเองนะคะจากคนที่ไม่รู้อะไรเลยนะคะในโลกออนไลน์ไม่รู้อะไรเลยค่ะเล่น Facebook ก็ไม่เป็น จริงๆเล่น Facebook TikTok ไม่เป็นสักอย่างนะคะไม่เป็นเลย แล้วก็ไลฟ์สดพูดก็ไม่เป็นนะคะ อายด้วยนะคะถ้าใครนะคะยังคิดว่าตัวเองติดอยู่อายอยู่ นะคะ วันนี้ออกมาเถอะค่ะออกมาเรียนรู้ออกมาทำ ถ้าทำทุกๆวันทุกๆวันนะคะ ทุกคนก็จะ ไม่มีความกลัวนะคะเมื่อก่อนครูนกยูงไม่กล้านะคะ ที่จะกดหน้ากล้องเลยจริงๆนะทุกคนเพราะ อายนะคะไม่รู้จะพูดอะไรด้วยนะคะ ไม่รู้จะพูดอะไรด้วยนะคะ และสิ่งที่ทำให้ครูนกยูงปลดล็อก ตรงนั้น ก็คือ การที่ครูนกยูงไม่มีเงินค่ะ ทุกคนเชื่อไหม ครูนกยูงไม่มีเงินแม้แต่จะ กินข้าว นะคะ จริงๆ ตอนที่ทำงานเป็นมนุษย์เงินเดือนนะคะ ไม่มีเงินแม้จะซื้อข้าว นะคะ และเพื่อน ที่ทำงานเขาก็ ชวนเราไปกินข้าวนะคะตอนเที่ยงใช่ไหมคะ ครูนกยูงก็บอกว่า เพื่อน พอดีที่บ้านมีกับข้าวอยู่เพื่อนไปกินเถอะเดี๋ยว เราจะกลับไปกินที่บ้านนะคะทุกคนเชื่อไหม ครูนกยูงกลับไปที่บ้านนะคะ ไม่มีอะไรกินเลย แต่กลับไปที่บ้านเพื่อที่จะ กลับไปกินน้ำ นะคะน้ำขวดนี่แหละ นะคะครูนกยูงกลับไปกินน้ำประมาณ ถ้าเป็นขวดลิตรนะคะก็เกือบลิตรอ่ะครูนกยูงกลับไปกินน้ำเพื่อประทังความหิวนะคะแล้วก็กลับมาทำงานอีกตอนช่วงบ่าย ตอนนั้นนะคะ ซึ่งลำบากจริงๆตอนนั้น เพิ่งจะบรรจุใหม่ๆด้วยนะคะ ไม่มีเงินแม้กระทั่งค่ารถ จริงนะทุกคนไม่มีแม้กระทั่งค่ารถที่จะกลับบ้าน ถึงขนาดแบบ เพื่อนจะกลับบ้านก็อาศัยกับเพื่อนนะ บอกกับเพื่อนว่าถ้าเธอกลับบ้านน่ะ ชวนเราด้วยนะ ไม่มีเงินค่ารถกลับบ้าน ขอกลับกับเพื่อนเลย เพื่อนก็ไปส่งถึงบ้านเลยนะตอนนั้น ก็ ไม่รู้ผ่านมาได้ยังไงนะคะทุกคน ไม่รู้ผ่านตรงจุดนั้นมาได้ยังไงนะคะแล้วก็ครูนกยูงก็เชื่อว่านะคะทุกคน และหลายๆคน ไม่ว่าจะ ฟังสดหรือฟังย้อนนะคะ หลายๆคนเคยคิดไหมว่าตัวเองน่ะผ่านจุดที่ มันเคยมีปัญหาและความยากลำบากมาได้ยังไง มาจนทุกวันนี้ ผ่านตรงจุดนั้นมาได้ยังไงทุกคนเชื่อไหมคะว่าตัวเองต้องเชื่อนะคะว่าตัวเองเก่ง ต้องเชื่อว่าตัวเองมีความสามารถมากนะคะ ครูนกยูงอ่ะไม่เคย คิด ว่าตัวเองจะผ่านมาได้เช่นเดียวกันนะคะแล้วก็ เคย บอกตรงๆเลยไม่เคยรักตัวเองด้วยนะคะ ไม่เคยรักตัวเองครูนกยูงนะคะเคยมีปัญหาไม่ใช่แค่ว่าเรื่อง ทางด้านการเงินนะคะ มีปัญหาทางด้านความสัมพันธ์นะคะ มีปัญหาทางด้านความสัมพันธ์แล้วก็ ออกจาก ชีวิตคู่นะคะออกมาอยู่กับพ่อกับแม่ที่บ้านนะคะ หลายปีแล้วนะ แล้วก็ ไม่เคยสนใจตัวเองนะคะเคยคิดสั้นด้วยนะคะ เคยคิดสั้น และเคยทำร้ายตัวเอง นะคะตรงจุดนี้ครูนกยูง ก็รู้สึกนะคะว่าเราคิดไปแบบนั้นได้ยังไงนะคะแต่ตอนนี้เราผ่านจุดนั้นมาแล้วนะคะก็กลับมารักตัวเองค่ะตอนนี้กลับมารักตัวเองมากๆนะคะ ให้กำลังใจตัวเองรักตัวเองขอบคุณตัวเองทุกวันนะคะ คิดว่าตัวเองยังมีคุณค่านะคะยังมีคุณค่าต่อสังคมนะคะยังมีคุณค่ากับตัวเองเนี่ยรักตัวเอง และมีคุณค่ากับสังคม และวันนี้ ครูนกยูงก็อยากจะบอกว่าใครที่มี ความรู้อะไรนะคะออกมาแบ่งปันค่ะ ออกมาแบ่งปันให้ ทุกคนให้หลายๆคนที่เขาไม่รู้ค่ะ อะไรก็ตามนะคะที่คุณมีความรู้ออกมาให้ นะคะและคุณจะได้มากกว่าที่คุณคิดนะคะจริงๆ และวันนี้ครูนกยูงก็ มีเรื่องมีความรู้ก็อยากจะออกมาแบ่งปันหลายๆคนเช่นเดียวกันนะคะ และถ้าใครนะคะ สนใจนะคะ อยากจะติดตามครูนกยูงก็ไปติดตามที่หน้าเพจเลยนะคะหน้าเพจ ครูนกยูงสั่งจิตพิชิตเป้าหมายแล้วก็ YouTube นะคะทุกคน YouTube ครูนกยูงสั่งจิตพิชิตเป้าหมายเช่นเดียวกันส่วนไลฟ์สดนะคะทุกคนวันอังคาร พฤหัสแล้วก็วันอาทิตย์นะคะในเวลา 18:30 น.นะคะ แล้วเจอกันนะคะวันอาทิตย์ค่ะเจอกับวันอาทิตย์นะคะสำหรับวันนี้ก็จะจบไลฟ์ไว้เพียงเท่านี้นะคะค่ะขอบคุณเช่นเดียวกันนะคะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย